คุณจรรยา ประเสริฐ ท่านดวงดีถูกไล่ออกจากความชั่วมาสู่ความดีนี่คนนี้ก็อ่านออกชัดๆกราบสาธุค่ะ เป็นห่วงท่านสรณีโย อาตมาก็ เนี่ย ท่านก็ดูติ๊กต็อกติ๊กต็อกแล้วดูสื่อสารอยู่เนี่ยอาตมาพูดไปก็น่าจะถึงหู ท่านสรณีโยเนี่ยในฐานะเป็น
สัทธิวิหาริก
ลูกศิษย์อาตมานะ
ครับ
อาตมาก็ขอบอกในฐานะเป็นอุปัชฌาย์
อุปัชฌาย์
หยุดนะ หยุดไอ้ที่ทำบ้าๆบอๆอะไรเนี่ย ออกติ๊กต็อกออกอะไรอะไรต่างๆนานานะมันบ้าแล้วพูดไปแล้วนี่ผ่านไปก็อาตมาเคยเตือนไปแล้ววันนี้พูดอีก ถ้าไม่หยุดนี่อาตมา ตัดเลิกนะ ไล่ออกจากหมู่ไม่ยอมให้เป็นพระ ที่นี่แล้ว ขอบอกนี่เป็นคำหนัก เป็นคำหนัก ถ้าไม่หยุดจะไล่ออกอเปหิออกไปจากหมู่ ตามธรรมวินัยพระพุทธเจ้า นะ ไม่ได้ทำผิดธรรมวินัยพระพุทธเจ้าหรอก นะ เพราะฉะนั้น ถ้าไปหลงระเริงแบบนั้นอยู่มันไม่เจริญถ้ามันเจริญจะไปห้ามทำไมอ่ะ มันตกต่ำอย่าไปหลงผิด ไปคะนองอะไรก็ไม่เรื่องไม่เข้าเรื่องอะไร โอ้โหคนดูเป็นแสนเป็นล้านเป็นอะไรโอ้ชื่นชม เนี่ยหลงบ้าไปกับคำเยินยอสรรเสริญยกย่อง ค่านิยมของสังคม แต่คนมันบ้าๆพวกนี้มันเยอะ แล้วมันก็กดมา มันจะยุส่งหรือว่ามันจะหลงตามจริงก็ไม่รู้ได้ สรุปแล้วนะหยุดบ้าได้แล้วไอ้นั่นไม่ได้เรื่องไม่ใช่เรื่องดี เรื่องเหลวไหล นะไม่อยากจะไปพูดแรงพูดหนักอะไร นะ ดึงท่านกลับมาสิคะนี่พยายามดึงอยู่เนี่ย ถ้าไม่มาก็ตัดปล่อยเลิกบอกเลิกไปไม่ต้องเป็นคนไม่ต้องเป็นพระอโศกอะไรเงี้ย นี่ก็บอกความจริงไปแล้วนะเป็นขั้นตอน หรือท่านพอใจไปแล้วกูไม่กลับแล้วหรือ ก็ไม่รู้ได้เพราะท่านเล่นติ๊กต็อกมาเมื่อ9 ปีก่อนวิดีโอแรกๆก็เกี่ยวกับธรรมะทั้งนั้นต่อมาหลังๆนี้ไม่ใช่แล้วค่ะนี่ดูที่นี่ คนที่เขาดูเขาส่งมาคุณจรรยา ประเสริฐนี่เขายังดูออก นะ มีหงอคงมีนาคมีรำไม้กวาดพยานใหญ่นั่นน่ะบ้าบ้าบออะไรมาใส่มา ตามมาเสียดายท่านท่านเคยเรียบร้อยมากพูดน้อยเสียดายจริงๆค่ะ ก็น่าเสียดายสิ่งที่ดี เมื่อไม่ดีแล้วจริงๆแล้วเมื่อไม่ดีอย่าขู่ไม่กลับ ก็ต้องปล่อยไป ดีไม่ดีไม่ใช่ปล่อยไปไล่ส่ง นะ